เอ้ยดูเหมือนว่ารถบัสมันขับไปไม่ได้นะครับผมว่าโอ้โหเฮ้ยจะตกปะเนี่ยถามจริงเฮ้ยโอ้โหเอ้ยแล้วไปขับตรงนั้นทำไมวะน้า อืมโอ้ยแล้วมันเลี้ยวลำบากเหลือเกินเฮ้ยจะตกวะนะดูดิทางกันนะเอ้าเฮ้ยจะตกแล้วโอ้ยโอ้ยจะตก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 โอเคมีโอ้ไปได้ไปต่อได้ไปต่อได้ โอ้ยก็ขับไปได้เนาะโอ้โหเกือบไปนิดเดียวโอ้โหไม่งั้นนี่ไปกันหมดเลยนะทั้งคันเลยอ่ะเกือบไปแล้วมีเด็กคนนึงนะครับผมกำลังนั่งไอ้ที่มันมีล้ออ่ะเฮ้ยแล้วโอ้โหมันตรงบันไดนะจะตกเอ้าเป็นโอ้ยจะตกแล้วตกแล้วโอ้เฮ้ยพ่อไปดูเลยดูลูกก่อนมือเล่นโทรศัพท์โอ้ยตก โอ้เราไม่งั้นหัวหัวเกือบแตก โอ้เมียด่าเลยปะเนี่ยน้องนึงกับร้องไห้เลย โอ้ยเกือบไปแล้วเกือบเสียลูกไปแล้วว่ะเฉียวเฉียดมากเมื่อกี้อุ้ยจระเข้แล้วคือจระเข้มันเอ้ยอะไรเนี่ยคานเข้าไปในดงเป็ดเหรอเฮ้ยแล้วมีแบบตัวแม่แล้วก็ตัวลูกอะอยู่เต็มเลยเอ้า เอ้าเฮ้ย แล้วเป็นเนียนอยู่ตรงนั้นทำไมอะ จะกินเหรอโอ้โห เฮ้ย เดี๋ยวแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวแล้วแม่เป็ดไม่รู้เลยเหรอนึกว่าเล่น Among Us โอ้โหเหมือนเป็นฆาตกรไปแอบแฝงอยู่ในผู้คนน่ะอ่าพ่อหนึ่งคนกับลูกสองคนนะครับผมกำลังลงบันไดเลื่อนอ้าวเฮ้ยลูกลงบันไดเลื่อนไม่เป็นอ้าวเฮ้ยจะตกจะตกอ่าโอ้ยพ่อกูแบบโอ้ยแค่นี้ก็ลงไม่เป็นเนาะลงเอ้าเอ้าไอ้ห่าเอ้ยใครกันแน่ลงไม่เป็นวะเนี่ยบันไดเลื่อนอ่ะเอ้าจะตกแล้วอุ้ยโอ้โห นี่นะเขามาช่วยทันโอ้ เกือบไปหมดแล้ว โอ้โหลูกสองคน ปลอดภัยดีนะโอ้โห สรุปใครกันแน่วันเนี้ยใช้บันไดเลื่อนไม่เป็นโอ้ปวดจิตเลยอ่าจอดรถใช่ไหมเหมือนจะลงรถใช่ไหมอ่าก็ลงจะเสร็จแล้วปุ๊บอุ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้โหเกือบชนคนนี่นะโดนแค่ประตูรถโอ้โหเราไปลงอะไรอย่างนั้นวะน่าใครเขาให้ลงประตูฝั่งที่มีรถผ่านวะโอ้ดีนะโดนแค่รถอืมขับรถใช่ไหมโอ้โหมันมืดจังวะเนี่ยมองเห็นทางได้ไงวะเนี่ยโอ้ อืมเหมือนเขาขับรถบรรทุกใช่ไหมแล้วอุ้ยเอ้ยมาจากไหนเนี่ยวัยรุ่นเฮ้ยเอ้าวัยรุ่นทำอะไร วัยรุ่นทำอะไรกันวะเนี่ยเอ้า วัยรุ่นทำอะไรเฮ้ยเอ้าแล้วมาโจมตีที่โอ้โหเหมือนจะมาทำร้ายคนขับรถบรรทุกใช่ไหมเนี่ย ขวางถนนอะไรขนาดนี้เฮ้ยวัยรุ่นทำอะไรวะเนี่ยเอาเออขับแม่งหนีไปเลย โอ้โหเอ้ยยางจะแตกวะเนี่ยมีหนามวะเนี่ยโอเค เร็ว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  อะไรอยู่วะเนี่ยดักตีเฉยวัยรุ่นทำอะไรกันวะเนี่ยทำอุปกรณ์หรือเปล่าเอ้ยไม่น่าใช่มั้งหึอะไรเนี่ยหึเครื่องเล่นอะไรอีกแล้วโอ้ยโอ้โหอย่างสูงอ่ะอุ้ยโอ้โหแล้วไปอย่างนี้เลยเหรอเฮ้ย เฮ้ยเป็นเป็นชิงช้าเหรอโอ้โห สูงกี่เมตรวะเนี่ยแล้วดูปล่อยซะโอ้ยใจจะวายเอาเฮ้ยแล้วคือแบบว่ามีงูอยู่ข้างๆแมวแล้วเนี่ยมันจะกัดแมวปะเนี่ยเฮ้ยแล้วทำไมน้องไม่หนีอ่ะเอ้าเฮ้ยมันจะกัดกัดแล้วกัดแล้วอุ้ยโอ้โหน้องหลบทันน้องหลบทันโอ้โหกระโดดแทบเกือบไม่พ้นเมื่อกี้โอ้แล้วมีแมวหลายตัวซะด้วยไอ้ห่าเดี๋ยวสักวันโดนแดกแน่นอนหืมอ่าเดี๋ยวอุ้ยเอ้าโอ้ยโอ้โหเกือบโดนเมื่อกี้เฮ้ย โอ้โหโคตรโชคดีอ่ะ โอ้เกือบบ้องแล้วไงเมื่อกี้หัว อู้เอาก็ออกมาสิ มันเป็นเหมือนแบบที่ยกใช่ไหมเอาไว้ยกอะไรแบบเนี้ยเออไว้เกี่ยวแล้วก็ยกขึ้นมาคนงานก็ดูแลดีๆหน่อยเกือบหัวแบะอะเมื่อกี้อ่าเป็นการแข่งขันตีเปียงปองนะครับมาอู้ตีมาตีไปเอาตีไปเอ้าเฮ้ยเอ้ยแล้วคือแบบว่าตีแบบกลับหลังได้เฉยเอ้าเอ้ย ได้คะแนนฝั่งนู้นหนึ่งกับงงทำได้ยังไงมันเนี่ยอ่ะพี่แกเขาทำอะไรวะเนี่ยหืม เฮ้ยแล้วอะไรเนี่ยอ๋อบกมือ bye bye เฮ้ยเดี๋ยว เฮ้ยเดี๋ยวจะไปไหนเฮ้ยเอาเอาลงมาแล้วเอา เอาลงอย่างนั้นได้เลยเหรอ นึกว่าเล่น Dying Light เฮ้ย Far Cry ปะเนี่ยแบบเหมือนเป็นเหล็กแบบแค่เกี่ยวกับสายเคเบิลเนาะแล้วก็ลงไปอย่างนั้นนะนะเหมือนเป็นกระเช้าอย่างนี้เหรอเอาเฮ้ยแล้วคือแบบว่าไม่มีเข้ามาในบ้านเอาแล้วตรงนั้นมีคนอยู่พอดีด้วยเอาเฮ้ยไอ้หมีเห็นคนแล้วอุ้ยเฮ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 ้ยอุ้ยมันจะทำอะไรปะเนี่ยเฮ้ย อุ้ยเฮ้ยมันมองคนว่าโอเคคนไปแล้วเออแล้วคนมันก็มองไม่เห็นอะไรเลยว่ามีหมีเข้ามาในบ้านตัวเริ่มเลยโอเคมันน่าจะกลับเข้าไปในป่าแล้วเกือบไปแล้วสองคนเมื่อกี้เฮ้ยดูเหมือนว่าเกิดไฟไหม้ในทะเลเหรอเฮ้ยเดี๋ยวนะ เฮ้ยเหมือนลาวามันทะลุขึ้นมาป่ะอุ้ย โอ้ยแล้วมีคนไปว่ายน้ำมะเนี่ยเฮ้ยแบบมันปะทุในทะเลอ่ะโอ้โหน้ำทะเลก็เอาไม่อยู่นะครับดับไฟไม่อยู่นะจังหวะนี้เฮ้ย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 มันเริ่มปะทุหนักแล้วมันเริ่มปะทุหนักแล้วเอ้าดีดิเออเร็วโอ้ ไม่อยู่ทำเตียอะไรเนี่ยหวังว่ามันไม่มีคนไปเล่นน้ำตอนที่มันปะทุนะแห้งปุดๆเลยเหมือนพี่แกเขากำลังขับเครื่องบินนะครับโอ้โหชิลๆเลยชมวิวสบายใจเฉิบโอ้โห หรือว่าพี่แกเขาจะบินไปทำภารกิจอะไรบางอย่างเฮ้ยเดี๋ยวนะแล้วคือแบบว่ามีเครื่องบินลำหนึ่งกำลังขับมาฝั่งนี้เฮ้ยเดี๋ยวจะชนแล้วจะชนแล้วโอ้ยเอาเฮ้ยเอาขับขึ้นทันเฮ้ยมาจากไหนเนี่ยงงเลยงงโอเคขับรถชิวๆอ่าแล้วคือด้านขวาเอ้ยเอาเฮ้ยตึกถล่มอุ้ยเฮ้ยโอ้โห อุ้ยเฉียดไปนิดเดียวดีนะยังขับไม่ถึงโอ้โหไม่งั้นนี่โดนเต็มๆเหมือนด้านขวาจะเป็นเขตก่อสร้างป่ะถล่มได้ไงวะเนี่ยเฮ้ยเอ้าคลิปคนไทยอ่าอ๋อเจอหอยแปลกๆใช่ไหมอืมแล้วก็คือเอามือไปลูบหอยเอาไปบีบหอยเอาเอาไปแย่หอยและรอบนี้อุ้ยอะไรอ่ะอุ้ยอุ้ยอุ้ย เฮ้ย โอ้ไอ้ห่า เฮ้ย หอยพ่นน้ำอุ้ยอ่าตกใจหมดหอยอะไรวะใครรู้ก็คอมเมนต์เฮ้ยฉลามอุ้ย โอ้ยเฮ้ยเดี๋ยวนะตัวโคตรใหญ่อะแล้วดูแบบตัวคนกับตัวฉลามดิเฮ้ยโอ้ตัวใหญ่ๆไปไหนนะเนี่ยโอ้ my god โอ้ my god โอ้ยอย่าเผลอตกลงไปในทะเลเลยนะเนี่ย ไม่งั้นนี่โดนแดกแน่นอนเนี่ยแหละไปว่ายน้ำในทะเลก็ระวังระวังกันหน่อยเดี๋ยวอยู่ๆวูบหายโดนแดกไงไม่ใช่อะไรอ่าเหมือนเป็นถนนแห่งหนึ่งใช่ไหมในโลกนี้นี่แหละเออแล้วมีอะไรอ่ะอ่ามองไปบนฟ้าเอ้ยอุ้ย เอ้า แล้วแพะไปอยู่อะไรตรงนั้นน่ะไม่ใช่แพะป่าวะขึ้นไปได้ไงวะแพะติดบักปะเนี่ยอ่าเหมือนเขาปล่อยแมวเหรอลงไปในอะไรเนี่ยเหมือนจะมีแต่หนูใช่ไหมเนี่ย อ้าวแล้วหนูหายไปไหนหมดแล้ว อ๋ออยู่ในปากของแมวอร่อยเลยไหมล่ะวันนี้นี่อิ่มแล้วแหละดูจากทรงเฮ้ยดูเหมือนว่ามีลูกเป็ดนะครับผมมันกำลังเดินไปที่ถนนนะที่มีรถผ่านแบบโอ้โหอย่างเยอะเฮ้ยแล้วเหมือนพี่แกนะครับเขากำลังแบบว่าช่วยลูกเป็ดนะครับผมให้มันออกมาจากถนนนะไม่งั้นแม่งโดนรถเหยียดแน่ๆเลยมาจากไหนวะเนี่ยมันกลับเข้าคลองมาเลยนะเออเอ้ยเป็ดมันอยู่ในคลองใช่ป่าวะหรือว่ามันอยู่ไหนวะเนี่ย <laughs> เฮ้ยโอเคกลับบ้านไปซะอย่ามาเดินแถวนี้เดี๋ยวโดนรถเหยียบแม่เป็ดไม่ดูแลลูกเลยแม่ไปไหนวะเนี่ยหรือว่าแม่ตกท่อเหมือนในนั้นมันมีตัวอะไรบางอย่างใช่ไหมเนี่ย หึ อะไรอ่ะ โอ้โหแล้วคือแบบอยู่อะไรสูงขนาดนั้นมันนะใช่ไหมอยู่ที่สูงใช่ไหมอะไรเนี่ยกระรอกเหรอ เฮ้ยเอ้ยเอาเฮ้ยเอาเอาบินไปเฉยเลยกระรอกบินได้เหรอเนี่ยแล้วบินโจเฉยมันจะเป็นไรปะวะหึอ๋อมีแมงมุม อยู่ใต้ ขวดใช่ไหมอ่า แล้วคือแบบว่าเออ อ่าเฮ้ย แล้วเขา จิ้มในโทรศัพท์อะผ่านโทรศัพท์อะแบบเปิดกล้องอะ อ่ามันขยับ แต่ว่า เคาะกับโต๊ะมันไม่ขยับแต่ว่าไปจิ้มผ่านกล้องมันขยับเฮ้ย อะไรวะเนี่ย เฮ้ย เป็นไปได้ไงวะ แบบเคาะโต๊ะมันไม่ขยับเว้ยแต่พอจิ้มมันอะผ่านกล้อง ไม่ขยับเฉยหรือว่ากล้องโทรศัพท์เรามันมีเซ็นเซอร์อะไรบางอย่างที่แบบตาเรามองไม่เห็นไงแต่สัตว์บางชนิดมันมองเห็นใครรู้ก็เม้นบอกไว้หน่อยละกันเฮ้ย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 เดี๋ยวขับจักรยานเฮ้ยมันโซ่นะ อุ้ยไม่ล้มซะด้วยโอ้โห จะเก่งไปไหนล่ะเนี่ยโอ้หน้าไม่แหกเอาตายเป็นสไปเดอร์แมนเลยโอ้โหวันนี้จะแตกใช่ไหมเนี่ยแล้วคือแบบไปทุบไปทุบทำไมนะหรือว่าแบบมันมีแร่เอ้ยเอา เอาแตกเฉยมันเป็นไปได้ไงวะเนี่ยอืมอ่าเหมือนมันเป็นไอ้ที่เล่นใช่ไหมแบบไอ้ที่เด้งดึงอ่ะไม่แน่ใจว่ามันเรียกว่าอะไรนะอ๋อแล้วคือแบบว่าโอ้โหไปซะสูงเลยเอ้าเฮ้ยตีลังกาโอ้ยเฮ้ยถ้าเอ้า โอ้โหแล้ว free running เหรอหรือว่าอะไรวะเนี่ยเสือแบบหมุนแล้วแบบลงผิดอ่ะแล้วก็ดันมันแทงอ่ะโอ้ อ่าแล้วสเก็ตบอร์ดใช่ไหมเอ้าโอ้ย เฮ้ย โคตรสูงเมื่อกี้ ป้าอุ้ยหมุนตัว โหแล้วทางมันจะน่ากลัวไปไหนวะเนี่ยเฮ้ยอุ้ยดูเหมือนว่าแหวนมันติดนิ้วใช่ไหมเอาออกไม่ได้อ่าแล้วเขาเอา อะไรเนี่ยเชือกเหรอเหมือนเส้นด้ายปะ เอามา ยัดใส่เหรอ อืม อ่ายัดใส่ไปแล้วแล้วไงต่อ หืม อ่าแล้วแล้วเขาก็เอาเชือกอะมาหมุนนิ้ว อ่าเอ้ยไม่ใช่มาหมุนนิ้วเอามาพันรอบนิ้วเออ อ่า วันนี้จะหลุดให้ไหมเนี่ย เฮ้ยเหมือนเขาพันนิ้วใช่ไหมแล้วแบบว่า กล้ามเนื้อนิ้วอ่ะมันแบบ มัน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 รีดอ่ะมันรีดลงอ่ะ โอ้ สงสัยแบบเออใส่ไว้นานแล้วแบบน้ำหนักขึ้นเอาออกไม่ได้เลย โอเค เฮ้ยเหมือนว่าน่าจะเอาออกได้แล้วป่ะวะเนี่ย อืม โอเคอ่ะ ปึ๊บเสร็จแล้วดันเชือกเหรอเอ้ยไม่ใช่ดันดึง อ๋อ นี่ไงออกแล้ว โอ้ย very good ใครเอาแหวนออกไม่ได้ก็ลองทำตามดูคิดว่าน่าจะได้ผลนะแล้วคุณผู้ชมล่ะครับใครฟลุกโชคดีเรื่องอะไรกันบ้างก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกผมไว้ใต้คลิปนี้กันด้วยนะครับขอบคุณที่มารับชมกันนะครับผมไปแล้ว